สบ,บส,บสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมา er. สึกหัวสุกคนพี่น้องมาพอกันอีเหล้วกับหนังมวยพี่น้องหนังมวยเลยปลาหนึ่งพันสับพี่น้องจับไปสองอบไปสอกพีทไปเลยต้องการที่พี่บอกพิทอีกกระวยกำลังหย่างพี่น้อง กำลังย่างซับพี่น้องเลยกูว่าแล้วกันยังกำลังย่างพี่น้องอีกแล้วตะกี้ขับเผาพี่น้องย่างพี่น้องอไม่แต่ว่ารัดเอาแต่ยาเนาะย่างพี่น้องพี่น้องเลยน้ำจิ้มพี่น้องแดงใจวายสูตรเจ๊ใส่แดงค่ะอ่าเธอสองถ้วยอันนี้มีรถยังอีกอันนี้เจ็ดรถอันนี้สามรถพอดีสิบรถค่ะอ่าเธอสิบรถสิแกมเมื่อมืดดีปะ ยังมีทัญาลยังมดอยู่ได้พี่เนอะยอยู่เหามุ้งตัวนี้ย่างเลอเล่มะทางผักทางอย่างพี่เนอะเรามุกแเขาตงดอเนะบ่วเปเขาเอาไปเหรอบัเอาผักอันนี้ปืด้มาข้าันซุกเรยจะบ่มัดเป็นอะไรงัก มันบกเข่ากันมันอนนี้มันลายเปี้มันบคคอยไป็นไรเมือนีันเป็นน้อยเห็ดน้อยกับอันอ้ยบ่าวกับผูสาวกําลังเป็นบ่าวกับสาวมันบ่อยากอยมันปะไดเขาเกลือหั่นบกเข่เสร็อมาผัด ยังเนียงบ่มีจังพอเด้อมันจะบ่เป็นน้ำมันสดสเนียงบ่มีพี่น้องบก็จะถึงคายนะพี่น้องแกนหากรมาแต่เกี่ยวขอน้แซงใส่กุ๊บ่เบวะพลัดมาตกเบ็ดบ่ออกไปใส่กุ๊บพี่น้องบ่ได้ตอนไปเกี่ยวข่าวน้ำมันเออมันแดดเลือดถอดขนาดพ่อพี่ตายมี่งช่องสั้นดูซิมมีคมจังเล อย่างไอเขาเขาดังพี่น้องทารุนตอนกินพี่น้องว่าสิเห็นหนาทีมงานขบอยู่บอผมขมือไปเกี่ยวขาวกัน้องเ้ยได้ยินมาว่วัน น้องมวยส,มสัมลองพั er. นซับหรืคนแต้าเกี่ยวพี่น้องจะเกี่ยวอยู่บนไซบะอยู่บนใดบะอยู่บนไซยังอันนีกเก่าาทันได้วานไปเกี่ยวข่าวเลยพี่น้องเออเกี่ยวขนาเสงทารุนต้นกินพี่น้องย่างพนข้าวมวยได้นเล้วว่างานพี่เดือนกินข้าวสามสี่สบาดีพี่น้อง สลองี่นกลใจหลาลายร้านาอายสองพี่น้องหนึ่งพันหนึ่งรอยพี่น้องข้นห่มันอะไต้องให้เคลานไหรแช่พี่น้องเลยทาเนยไม่รับนึงไีกรบนึงผู้ย่หวยังเด็นี้

สั่นเออมาดีูบ้านหัวคำเอาถังก่อน้ไหมไปูเฮยเอาไปูนไหมฝูปูพี่เ้เบมาพอดีเลยพี่น้องฝู่มาหอดพอดีเลยมาแต่บ้านนาหัวคำพี่น้อง่าง่จตอนหนึ่งอนแน้ะ

ขอบใจพี่พีน้องๆเด้อที่เข้ามาติดตามเหมาเป็นกำลังใจให้น้องมวยพี่น้องถึงหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสัพ์พี่น้องแก้นหนึ่งร้อยคนเจดำพี่น้องสบายดีพี่น้องด๊มัน บ่กเป็นทางนั้นรันบอกกิมาเดนหน้ารดอกอันดำนี่นะทีมงานเผากระ่าไปทางวังทีมงานเผาเงินอนมัอยู่ั้งหนักมีมีสองทีมงานพี่เนองทีมงานเผากระายกับทีมงานเผาเฮือนพี่เนาะ ที <N iss an> <N iss an> ่าเขาพนองพ่อเมอย่าเริ่มติดตามซ่องน้องมวยเด้ไี่น้องาต่อไปกระสสิสลอมหนึ่ีเป็นยังพี่น้องติดตามเปนกำกันขอบใจทุกๆคนที่เขามาเบิ่งมาส้มซ่องน้องมวยพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส้มเขามาติดตามพี่น้องขอบคุณป้าลุงอนน้องเดิน้น้อเดนมันขาดไปจ่อย ไปลูกไนาดพย่าน้องเดือนน่ะเมื่อกี้ได้มาสลองอยู่เมากอว่าวยอันนี้แรกที่ว่าน้องมวยบอกว่าซัดมีหนวดอเด็ดเบสบอกว่าบอกว่าผสมอย่างเนาะซัดมีหนวดกับซัดมีซัดมีปีสุดท้ายได้ซัดมีหนวดเลยพี่น้องเอ้าไปเไปหาหล่อแถวตลาดผสมบ่มีซัดมีหนวดได้ใช้หาหล่อทั่วตลาดพี่น้อง ไป่าไปแต่เด็กๆผู้พี่น้องไปซ้องตลาดแต่บบได้ยังทางปลาหมึกางกุ้งกับ่ดได้มามาไหมกูเรียกปลาพี้ยตแขบอกเสียงเลยแกงม่แล้วมันหนขนพอตนแนวน่โอ้มันลายปวดบ่านิ ดียวเอรลาเฟซในขาแกวกูอยู่เขาแค่ดส่มนสด้วยสภาพอ่าห่าน่าให้ได้เจดามน่หลยคุตกกะนี่เขามาไก่เม๋ก็เลยมาดาเขามาไก่เม่แไ้วมึงอ่ออ๋อวกเคยอยู่ต้กะเฮ้ยง้อไข่งัวลงทาถ่าเห็นใจ Ừ Chị nó ôm hoài nó bôi mọi người Nó ôm hoài nó Ừ Ngoại Thấy không, đang pin Nhưng mà và... nó lại khó khăn, nó sẽ Nó không phải ôm Ừ Ôm Nó là ôm Nó bụi pho rồi nữa, ha, ôm không, nó không hề bị เพราะว่าพี่มันมันไปไปซบลแม่มปาน่ะบ่ให้กเบิ่งมัน่บ่แล้วแม่กให้นมเอ้ยแม่กหมงงบ่ได้กินเลยแอันงนะนี่ขอให้ป้าลุงติดตามช่องน้องยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำใจให้อเบิ่งให้ชมไปเ

จะจับเขี่ได้เหรอสัตว์มีหนวดหรือสัตว์มีปีกหรือว่าสัตว์มีหางหนาวมึงสัตว์มีหางกัดหนูนะแสบได้รึหนูสองขาวเน้อสัตว์มีหางแบบป้อมอะหรือว่าสิเป็นสัตว์มีเปกยากไปจะมาหน่อย่มีแนบกินเหมือนห้าไปเรื่อยๆล่า บาวฟวันก็ขอขอบใจทุกๆคนเด็อพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส้มซ่องของน้องมวยจนเทิงมาหอดถูกวันนี่พี่น้องที่เขากดติดตามให้บาวฟันเป็นแรงเสียแรงใจให้บาวฟันถาบ่ได้พี่น้องเฮากระบอกมาเึิงหอดถูกเมื่อนี่พี่น้อง มาฮอนี่บบกควันกับชได้จบขิดแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องบาควันกัดอดใจไว้พี่น้องออตากล้องกัด <c oughs> แน่มึงเปิดยู่ได้พี่น้อง <c oughs> อยากพี่น้องอาาขอบคลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยเด้อพี่น้องอีกซองหนึ่ง โผ่่น้องเดือนยังโผ่่ฝากตะก่อนน้องเดือนฝากยเรื่องอะไรเนีฝากเฮายโอเคจะจุ๊บขีดแต่เพียงเท่นี้นะพี่น้องรุ่นต่อไปว่าเขาจะมีคลิปยังให้เบิ่งต่อไปพี่น้องแม่สวยกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ